สวัสดีครับ จากที่มื้อเช้านะครับไปขนฟางนะครับ เป็นฟางแห้งที่ ได้จากการ เก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ก็เอามานะครับ เอามาวางไว้บริเวณโคนต้นฝรั่งนะครับ เป็นต้นฝรั่งกิมจูที่ปลูกไว้ประมาณสองเดือน กว่าๆนะครับ ประโยชน์ของฟางแห้งครับก็คือ มีอยู่ สองสาม ประโยชน์เลยนะครับ ก็คือช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นนะครับ เพราะช่วงนี้ก็เป็นฤดูของปลายฝนนะครับ ปลายฝนต้นหนาวเราก็จะห่มเขาด้วยฟางนะครับ เพื่อให้ความชุ่มชื้นกับ ต้นฝรั่งนะครับ บริเวณโคนนะครับ ก็ ฟางมาคลุมคลุมบริเวณโคนนะครับ รัศมีประมาณสัก ห้าสิบเซนนะครับ รัศมี ประมาณห้าสิบหกสิบเซนนะครับ รัศมีรอบๆเลยครับ รอบโคนต้น ก็ ประโยชน์ที่สองก็คือช่วยในเรื่องของการ กำจัดหญ้านะครับ เพราะว่าฟางแห้งนี้ก็ถ้าเราคลุมลงไปปุ๊บหญ้าที่มัน กำลังที่จะเกิดมามันก็ตายนะครับ ตายแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยให้ ฝรั่งของเรานะครับ ก็คือ ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ กำจัดหญ้าแล้วก็ที่สามก็คือเป็นปุ๋ยด้วยนะครับ ต่อไปเขาก็จะย่อยสลายนะครับ พวกฟางพวกนี้ก็ย่อยสลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นฝรั่งของเราได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ สองสาม ต่อเลยนะครับ ก็เป็นวัสดุที่หาได้ง่ายครับ ตามชนบทบ้านนอกเรานะครับ ฟางแห้งฟางที่เกิดจาก เก็บเกี่ยวข้าวนะครับ นวดข้าวเสร็จเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะเป็นฟาง มีสองแบบก็คือเป็นอัดก้อนก็มีนะครับ ฟางแห้งอัดก้อนก็ก้อนละประมาณยี่สิบห้าบาทนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบห้าบาทแล้วแต่นะครับ ก็เอามาห่มห่มฝรั่งของเรานะครับ เมื่อวานก็วันก่อนก็ตัดหญ้าไปแล้วนะ ตัดหญ้าก่อน ตัดหญ้าเสร็จก็ ทำให้เรามี ความสะดวกในการ ห่มนะครับ ต้นนี้ก็ยังไม่ห่มนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยก่อนครับ ควรที่ใส่ปุ๋ยก่อนแล้วก็ค่อยห่มนะครับ ก็ควรวางโคนต้นได้เลยนะครับ ใส่ปุ๋ย อาจจะเสริมเคมีสักหน่อยก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรช่วงเล็กๆ แต่ถ้าเกิดเขาให้ผลแล้ว เราถ้าเลี่ยงได้คงเลี่ยงนะครับ พวกเคมี แต่ช่วงที่เขาเล็กๆนี่ก็สามารถที่จะให้เคมีได้นะครับ ผม ก็ก็ใส่อยู่เหมือนกันครับ สิบห้า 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 นี่สูตร ก็คือช่วยกระตุ้นให้เขา เจริญเติบโตได้ได้ดีนะครับ ช่วยก่อนนะ ก็ใส่ไม่ต้องใส่เยอะสักกำมือหนึ่งนะครับ ใส่โคนโคนต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาช่วงออกผลเนี่ย ผมผมไม่ผมว่าจะไม่ใส่เลยนะครับ เพราะว่าเราจะเป็นเป็นปลอดสารนะครับ เราใส่แค่ช่วงต้นเขาเล็กๆนะครับ ตอนเขาออกออกออกผลให้ผลผลิตนี้เราจะไม่ใส่เคมีนะครับ เราใส่ปุ๋ยอินทรีย์ นะครับ ก็มีเด็กๆมาช่วย ช่วยควบคุม <laughs> โอเคครับเก็บบรรยากาศมาชมครับ ประโยชน์ของฟางแห้งนะครับ สวัสดีครับ